คนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูคาเฟ่แถวๆทางกลับบ้านเราเองค่ะ ก็คือ Pimmy นะคะ เดี๋ยวมาเล่า story ของคาเฟ่นี้ก่อนนะคะ ก็คือคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่ เอ่อ เป็นเจ้าของเนี่ยเขาทำโซเชียลมานานแล้วค่ะ แล้วเขาก็แบบประมาณว่าอ่าเป็นคนที่สอนเกี่ยวกับการทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาก็ได้มีจังหวะได้ทำเป็นคาเฟ่สักทีเนาะบรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ เหมือนอารมณ์อยู่เขาใหญ่นะคะ แล้วก็ signature ของเขาที่นี่ก็คือนี่ค่ะทุกคน ต้นมะกอกต้นใหญ่ คุณลุงต้นมะกอกต้นนี้นะคะ ซึ่งต้นนี้นี่มูลค่าน่าจะ สูงอยู่ค่ะ แต่ว่า ที่เขาบอกคุณแม่ว่าเป็นต้นมะกอกสามหมื่นนะคะ ที่อายุอายุต้นมะกอกต้นนี้นี่ค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นบรรยากาศจ้า ส่วนด้านข้างนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านหรือเปล่าสร้างแบบคล้ายๆกันเลยเนาะ ข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะว่า อ่าก็ต้อนรับนี้ค่ะ ค่ะ ปิดกี่โมงคะ
ปิดหนึ่งทุ่มค่ะ
อ๋อ เปิดกี่โมงคะ
เปิดสิบโมงค่ะ
สิบโมงปิดหนึ่งทุ่มเดี๋ยวเราเข้ามาดูเมนูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่ ข้างในนะคะทุกคนก็จะมองเห็นแบบการทำขนมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แขกก็มาเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยเราก็ต้องมาลองชิมเนาะว่าแบบของของเขาอร่อยจริงอร่อยจังเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลต พรีเมียม ส่วนอันนี้ก็เป็นทาร์ตไข่นะคะ
กลับบ้านหรือทานร้านครับ
นี่ค่ะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน Pimmy Tasty ค่ะ เป็นคาเฟ่โทนน้ำเงินขาวนะคะ ให้ความอบอุ่นนะคะทุกคน
ได้ครับผม
ตรงช่อง YouTube ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้กับรีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะอันนี้ร้านเปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ
เปิดอ่าถ้าเป็น soft จะเป็นวันที่เจ็ดครับเจ็ดแปดเก้าสิบ
วันที่เจ็ด
แล้วก็จะอ่าเพิ่ง grand opening วันที่สิบสาม
อ๋อ ค่ะ ปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าเปิดสิบโมงถึงทุ่มหนึ่งครับ
ค่ะ เปิดทุกวันเลยไหมคะ
อ่ามีปิดวันพฤหัสครับยกเว้นวันพฤหัสของวันที่สองมกราครับที่จะมีเปิด
วัน อ๋อค่ะ ถ้าเกิดทุกวันพฤหัสก็อย่ามาเนาะ เดี๋ยวไม่งั้นร้านปิด
อ่าใช่ครับมีมีวันพฤหัสที่สองมกราเปิด
อ๋อค่ะ ที่มาที่ไปของร้านยังไงบ้างคะ
อ่าพี่พิมพ์อ่าแกเป็นแกเป็นอ่าสอนเป็นใช่ครับเป็นเจ้าของแล้วก็แกทำเป็นเพจแล้วก็เปิดสอนออนไลน์
เจ้าของ ค่ะ
ทำยูทูบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เลยมี
พอแบบใช่พอสักระยะหนึ่งแบบอ่าก็แกก็อยากมีหน้าร้านก็เลย
อ๋อค่ะ
มาทำที่บ้านเกิด
ใช่อันนี้ก็คือที่บ้านเกิดเลย
ใช่ ใช่ครับผม
ปกติพี่เขาแบบไปเรียนทำขนมหรือว่าอะไรที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
ก็มีเรียนบ้างครับก็เรียนกับกับครูหลายๆคนนะครับ
มีเรียนบ้าง อ๋อค่ะ
ใช่
แล้วก็สอนเองแล้วก็ทำเอง
ใช่แล้วก็สอนเองแล้วก็คิดสูตรเองก็มี
ผลตอบรับดีไหมคะร้านเปิด คนมาเยอะมากดังใช่ค่ะ
คนเยอะมากครับใช่ครับ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดจะอ่า คิวคิวเยอะหน่อย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญที่นี่มีต้นมะกอกต้นละสามหมื่นที่พี่เขาพูดไปด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่น่าจะใช่สามหมื่นนะคะ เท่าที่ดูแล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของ อันนี้เป็นเมนูอะไรนะคะ
อ่าเป็นตัวอ่าครัวซองอัลมอนด์ครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัว plain ครัวซองท็อปปิ้งด้วยอัลมอนด์ครับ
แล้ว ถ้าเกิดมาที่นี่ต้องทานอะไรคะ
สังขยาใบเตยมะพร้าวอ่อนแต่ตัวนี้จะหมดเร็วมากครับมีเท่าไหร่ก็คือหมด
อือฮึ ค่ะ โอ้ต้องทำเยอะๆแล้วค่ะถ้างั้น
และใช่แล้วก็เป็น plain ครัวซองก็จะขายดีครับครัวซองอัลมอนด์อย่างเงี้ยก็ขายออกเร็วเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบ
ขายออกเรื่อยๆ ขายดีใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นเครื่องเครื่องเครื่องดื่มแนะนำอะไรคะ
ใช่มากๆเครื่องดื่มตอนนี้จะเป็นตัว signature จะเป็นตัวนี้ครับ coconut matcha creamy ครับใช่
อ่าที่เราสั่งเลยเมื่อกี้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
แล้วอยากจริงๆอยากชิมชาไทยด้วยนะ
ชาหมดเร็วมากครับตัวนี้เหมือนกันครับ
ปกติจะไม่ได้หมด ตอนเช้ามีใช่ไหมคะ หรือว่า
มีครับตอนเช้ามีครับมีมีหมดเลยครับแต่
อ๋อแต่ว่าตอนเย็นหมด
ลูกค้าสั่งเยอะครับส่วนมากสั่งกลับบ้านก็จะเยอะเหมือนกันใส่ขวดแล้วก็กลับมาครับ
โอเค ค่ะ ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านมาเส้นกุมภาวาปีศรีธาตุนะคะ อันนี้ก็มาแวะคาเฟ่ดีๆ คุณภาพคุณภาพนะคะ แล้วก็ขนมอร่อยๆนะคะ ได้ที่ร้าน Pimmy Tasty ใช่ไหมคะ
ใช่
ติดตามเพจได้ที่ Pimmy Tasty เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันนะคะ จริงๆร้านนี้ถ้าได้โบยักษ์ของเราจะเลิศมากเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แสงตอน เย็นค่ะ อุ้ย บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบอารมณ์เหมือนเขาใหญ่เขาใหญ่นะคะ เราเดินมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเห็นวิว แบบนั่งสวยงามเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ เข้าห้องน้ำ เห็นไหมคะทุกคนว่าผลจากการทำออนไลน์ หรือว่าผลจากการที่เราอ่ะเป็นอินฟลูใน ในช่องต่างๆ แล้วว่าพอเวลาเราทำอะไรเนี่ย พี่ๆเขาก็จะมาอุดหนุนเรานะคะแล้วก็จะได้รับความนิยมด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นอะไรที่ทุกคนชอบด้วยนะคะอุ๊ยทางนี้จะเป็นแนวสนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคนเดินรอบร้านนะคะอ๋อเดิน <laughs> เดินตามมาส่งเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
นี่นะคะ
อันนี้นะคะเป็นตัวไฮไลท์ที่เราต้องทานนะคะ ก็คืออะไรนะ
โคโคนัทมัทฉะครีมมี่ค่ะ
มัทฉะ ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ขนมกลับบ้านไปฝากพ่อกันค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมา ได้ค่ะ เดี๋ยวมาแวะกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทิวเขาเรียกว่าสนอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่ดิฉันก็ไม่รู้จักชื่อ แต่ว่าก็เป็นต้นไม้ที่ in trend เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็นี้ก็จะเป็นมุมตู้โทรศัพท์นะคะ และที่ฉันชอบมากที่สุดนั่นก็คือ นี่ค่ะทุกคน มะกอกต้นใหญ่เบ้อเร่อเริ่ม นะคะ แล้วก็กระถางคริสต์มาสใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่า ได้ขนมแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนินต้นอะไรนะ ต้นชุมแสงเปล่า นะคะเดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคน เราจะเดินทาง เอ็น อุ๊ย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอเพื่อนเก่า น่ารักจัง